การจัดทำผังเมืองกลับไม่มีใครรู้เรื่องเลยพวกนี้ไม่ควรจะอยู่ตรงนี้มีที่ว่างเต็มไปทำไมพวกคุณไม่ไปอยู่ต้องเล่นงานชัชชาติสิทธิพันธ์คุณทำไปเพื่อใครกันแน่แม่งบัดซบจริงๆ เรื่องนี้ผมจะพูดเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องผังเมืองใหม่กทม ท่านผู้ชมฟังเหตุผลผมดีๆและท่านผู้ชมจะเห็นด้วยกับผมว่าคนที่สร้างปัญหานี้ก็คือกระทรวงการคลังจะทำด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ผมไม่รู้แต่รู้แต่ว่าผังเมืองใหม่อันนี้ทำความลำบากยากเย็นแล้วก็ขมขื่นให้กับคนที่อาศัยอยู่ในย่านนั้นตั้งสมัยปู่ย่าตายายเมื่อไม่นานมานี้มีผู้ชมรายการคุยทุกเรื่องสนธิอาศัยอยู่ที่คอนโดผาสุกซอยอารีแขวงสามเสนในส่งข้อความ inbox มาถึงผมขอให้ช่วยตีแผ่เรื่องผังเมืองรวมกทมปรับปรุงครั้งที่สี่เพราะเรื่องนี้กำลังทำให้ประชาชนอาศัยอยู่ในซอยพระรามหกซอยสามสิบเริ่มจากปากซอยพหลโยธินห้าซอยราชครูถึงกรมประชาสัมพันธ์และผู้อยู่อาศัยคอนโดผาสุกมีความทุกข์ใจมากๆเพราะคอนโดนี้อยู่ในแนวเส้นแดงของผังเมืองชาวคอนโดผาสุกอยู่กันมานานหลายสิบปีแล้วส่วนใหญ่ท่านผู้ชมรู้ไหมฮะเป็นผู้สูงวัยเกษียณจากงานแล้วชาวบ้านจึงกังวลว่าจะได้รับความเดือดร้อนหากต้องมีการรื้อถอนคอนโดออกไปตัวแทนผู้แทนผู้ได้รับผลกระทบได้รับทราบเรื่องจากกลุ่มอนุรักษ์พญาไททราบเรื่องกันเองโดยไม่ใช่รัฐเป็นคนสร้างเรื่องนะฮะแจ้งให้ทราบว่าจะมีการปรับผังเมืองใหม่ซึ่งจากที่เห็นตามผังด้านบนส่วนสีแดงจะพบว่าจะมีการตัดขยายถนนในซอยอารีจากเดิมเป็นถนนสองเลนกว้างเก้าสิบเมตรเป็นถนนสี่เลนกว้างสิบหกเมตรซึ่งเมื่อลองวัดจากกึ่งกลางถนนข้างละแปดเมตรเป็นการวัดกันเองเพราะไม่เคยมีใครจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแจ้งให้ทราบเลยนี่คือความชั่วร้ายของระบบราชการไทยเลวทรามต่ำช้าบัดซบมากก็พบว่าการขยายถนนดังกล่าวตามฝั่งจะกินพื้นที่เข้ามาถึงเสาของอาคารซึ่งจะทำให้อาคารคอนโดต้องรื้อทุบทิ้งออกไปด้วยเหตุนี้ในการจัดทำผังเมืองรวมกทมปรับปรุงครั้งที่สี่เริ่มต้นมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กทมได้จัดการให้มีการประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นและปรึกษาหรือประชาชนในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่แล้วที่ศาลาว่าการกทมสองตัวแทนกลุ่มชาวคอนโดผาสุกอารีเข้าไปร่วมรับฟังด้วยเพราะอยากทราบรายละเอียดและต้องการทราบว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเป็นที่น่าสนใจว่าน่าสังเกตว่าไอ้กลุ่มที่เข้ามารับฟังเป็นประชาชนทั่วไปมีเพียงกลุ่มของตนเองที่เหลือมาเป็นกลุ่มเป็นบริษัทใส่ชุดยูนิฟอร์มเอกสารที่รับระบุว่าผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครฉบับปรับปรุงฉบับที่สี่และเป็นฉบับรับฟังความคิดเห็นของประชาชนมีรายละเอียดมีแผนที่ผังเมืองรวมซึ่งยากที่ประชาชนทั่วไปจะเข้าใจได้ ถ้าไม่มีการศึกษาและติดตามมากขึ้นนอกจากนี้แล้วท่านผู้ชมรู้ไหมครับเมื่อกลับไปสอบถามเพื่อนบ้านในคอนโดและประชาชนในละแวกพื้นที่ซอยอารีสัมพันธ์กลับไม่มีใครรู้เรื่องเลยเรียกได้ว่าขาดการประชาสัมพันธ์อย่างหนักโดยเฉพาะผู้ได้รับผลกระทบซึ่งแตกต่างกับการเสียภาษีที่มีหนังสือส่งถึงบ้านการกระทำดังกล่าวไม่นึกถึงจิตใจคนที่อยู่ในละแวกนั้นได้รับผลกระทบอย่างมากเวลานี้ชาวบ้านแถวนั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะไม่อาจสู้แรงของหน่วยงานภาครัฐได้จึงเครียดกันมากนอกจากนั้นแล้วท่านผู้ชมครับในการประชุมรับฟังความเห็นเมื่อวันที่หกมกราคมที่ผ่านมาเนี้ยชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างพากันไปคัดค้านสอบถามเจ้าหน้าที่ว่าร่างผังเมืองใหม่ได้เคยลงสำรวจหรือเปล่าได้เคยลงไปพื้นที่ถามใจคนอาศัยอยู่ละแวกนั้นหรือเปล่าชาวบ้านต้องใช้หนังสือกี่ฉบับถึงจะคัดค้านการกระทำดังกล่าวได้พอเสียงค้านดังขึ้นทางกทมโดยนำคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมที่ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเนี่ยต่างพากันเลือกเขาเข้ามาเป็นผู้ว่ากทมเชื่อมั่นในความสามารถเขาก็แก้เกี้ยวเลยนะขยายเวลารับฟังความเห็นประชาชนจากหมดเขตในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยืดไปอีกเป็นเวลาหนึ่งเดือนเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แทนแต่ว่าเหมือนกันกับการทำงานคุณชัชชาติไม่มีคำตอบว่าประชาชนได้รับผลกระทบต้องรวบรวมรายชื่อเท่าไหร่จึงจะยื่นคัดค้านการทำดังกล่าวได้คนที่ได้รับผลกระทบตั้งข้อสังเกตว่าในกระบวนการรับฟังความคิดเห็นประชาชนในการประชุมได้ระบุในรายงานเอกสารว่ามีการประชุมกลุ่มเขตแยกเป็นกลุ่มๆครั้งที่หนึ่งกลุ่มกรุงเทพตะวันออกครั้งที่สองกลุ่มกรุงเทพกลางและครั้งที่สามกลุ่มธนใต้ครั้งที่สี่กลุ่มกรุงเทพเหนือครั้งที่ห้ากลุ่มกรุงธนเหนือและครั้งที่หกกลุ่มกรุงเทพใต้ครั้งที่เจ็ดกรุงเทพมหานครห้าสิบเขตนับรวมเจ็ดครั้งทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วประชาชนในแต่ละกลุ่มได้รับประชุมรับฟังความเห็นจริงๆแค่หนึ่งหรือสองครั้งเท่านั้นเพราะครั้งที่หนึ่งถึงสามประชุมพร้อมกันเวลาเดียวกันทุกกลุ่มแต่ต่างสถานที่เช่นเดียวกับครั้งที่สี่ถึงหกก็ประชุมพร้อมกันคนละสถานที่และกลับนับเป็นครั้งที่เจ็ดได้ยังไงประเด็นเรื่องนี้เนี่ยไม่ซับซ้อนเลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าการจัดการประชุมรับฟังความเห็นเพียงเพื่อให้เสร็จๆไปคุณชัชชาติครับคุณฟังให้ดีๆคุณไม่หิวแสงคุณไม่มีฝีไม้ลายมือบ้าบอคอแตกอะไรหรอกเหมือนกับลักไก่หรือเปล่าคือทำเพียงให้เสร็จตามเงื่อนไขขั้นตอนว่าได้ทำแล้วทั้งๆที่วิธีการไม่ถูกต้องเป็นการกระทำเพียงเพื่อให้เข้ากับขั้นตอนว่าประชาชนรับรู้แล้วและไม่คัดค้านอาคารคอนโด หกแปด ชั้นไม่ใช่ก้อนเค้กที่แบ่งเสาไปได้บางคนเริ่มผ่อนบางคนเพิ่งผ่อนหมดแต่กลับต้องมาโดนแบบนี้ส่วนที่มองว่าเป็นการแก้ปัญหาจราจรไม่สมเหตุสมผลเพราะแม้ไม่ติดในจุดนี้ก็ต้องปิดไปติดในจุดอื่นอยู่ดีและช่วงบริเวณพื้นที่ดังกล่าวจราจรจะติดในช่วงงานเร่งด่วนตอนเช้าและเย็นเท่านั้นก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าผังเมืองใหม่ต้องการตัดถนนขยายให้กว้างขึ้นท่านผู้ชมรู้ว่าเพื่ออะไรนี่คือหลักเหตุผลที่แท้จริงเพื่อเอื้อในการสร้างตึกสูงแทนตึกเก่าซึ่งใช่หรือไม่ใช่เป็นความต้องการประชาชนตอนนี้ทางผู้ได้รับผลกระทบกำลังอยู่ระหว่างการทำหนังสือคัดค้านชาวบ้านไม่อยากให้เรื่องเงียบตอนนี้ไม่ว่าคนแก่หรือคนทำงานก็อยู่ยากแล้วเพราะเครียดและกังวลใจอย่างมากซอยนี้ท่านผู้ชมที่เคยสัญจรมาผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านเคยสัญจรไปทราบดีว่า ปกติแล้วจากถนนต้นซอยที่เข้ามาจากถนนพระรามหกก็จะมีกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินมาถึงกรมประชาสัมพันธ์เฉพาะช่วงนี้จะเป็นถนนสี่เลนพอผ่านหน้ากรมประชาสัมพันธ์และซอยอารีสัมพันธ์หกถนนจะขดแคบเหลือแค่สามเลนและสองเลนจนยาวไปออกทางซอยพหลโยธินห้าซอยราชครูก็จะเป็นถนนสองเลนซึ่งจากจุดนั้นไปถึงปากซอยราชครูทะลุออกถนนพหลโยธินระหว่างนั้นจะประกอบด้วยบ้านคนมีตรอกซอกซอยมีคอนโดมิเนียมทั้งฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเต็มไปหมดด้วยเหตุนี้ทางกทมจึงจะทำการขยายถนนตามร่างผังเมืองกทมใหม่เป็นสี่เลนประมาณสิบหกเมตรจากเดิมสองเลนหรือแปดเมตรประเด็นครับท่านผู้ชมอย่างไรก็ตามปกติแล้วกฎหมายผังเมืองต้องมีการประกาศให้ประชาชนรับทราบและขีดเส้นสีแดงจะมีการติดประกาศแต่ว่าการติดประกาศดังกล่าวกลับมีการติดเอาไว้เฉพาะสำนักงานเขตพญาไทบริเวณชั้นห้าถามว่าประชาชนที่ไหนจะเห็นไอ้คนที่ติดประกาศแบบนั้นมันสมองหมาปัญญาควายแน่นอนที่สุดเป็นข้าราชการถ้าทำบัตรประชาชนหาอย่างมากก็ไปติดต่อแค่ชั้นหนึ่งแม้ว่าจะมีการติดประกาศที่ศูนย์สาธารณสุขปฏิพัฒน์แต่ความจริงต้องติดประกาศให้ผู้เกี่ยวข้องได้รับทราบผลกระทบทุกบ้านเลยที่จะต้องได้รับผลกระทบจากการขยายเลนนั้นต้องไปติดประกาศเขารับทราบทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาภายหลังทางกทมได้อ้างว่าก็ได้ติดประกาศแล้วก็คือแม่งทำงานช่วยบัดซบก็กูจะทำกูอย่างเงี้ยกูมีกฎหมายผังเมืองใหม่นี่คือฝีมือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะท่านผู้ชมถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม แล้วพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ซอยอารีไปถึงซอยราชครูที่รับผลกระทบก็นี่ไงคนที่คุณเลือกมาเป็นผู้ว่ากทมเชียร์กันนะเชียร์กันหนาไม่ใช่เหรอผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีแต่ขี้ขลาดตาขาวที่สุดในปฐพีเช่นกันแบบนี้เนี่ยมันส่อเจตนาไม่ดีไม่ปกติเหมือนไม่ใช่พยายามจะเผยแพร่ข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจกับประชาชนเหมือนจงใจจะไม่ให้ข้อมูลใช่ไหมคุณชัชชาติกรณีนี้ชาวคอนโดผาสุกในซอยอารีเพิ่งจะรับทราบเรื่องในช่วงธันวาคมที่ผ่านมานี้เองในคอนโดปกติจะมีความเป็นส่วนตัวสูงต่างคนต่างอยู่แต่เมื่อรู้ว่าจะได้รับความเดือดร้อนรวมตัวกันตั้งเป็นกลุ่มระดมทุนประชุมกันทำป้ายคัดค้านเพราะอะไรเพราะชาวบ้านนั้นส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครรู้และเป็นความผิดของใครเป็นความผิดของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ท่านผู้ชมอย่าไปด่าพวกเจ้าหน้าที่กทมเลยต้องเล่นงานชัชชาติสิทธิพันธ์พี่น้องสองคนเนี่ยฝาแฝดทั้งชัชชาติทั้งฉันชายเนี่ยคนหนึ่งทำให้กทมวุ่นวายไม่โปร่งใสอีกคนหนึ่งก็หาทางรังแกหมอที่ทำงานคุณงามความดีอย่างเช่นศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑานี่แหละครับสองสิทธิพันธ์ชัชชาติและฉันชายคนหนึ่งเป็นผู้ว่ากทมคนหนึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาพื้นที่บริเวณนั้นส่วนใหญ่จะเป็นบ้านคนมีพื้นที่เยอะบ้านใหญ่บ้านเก่าอยู่กันมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดคนได้รับผลเสียหายมากที่สุดคือชาวคอนโดจะมีตึก เอ บี ซี โดนตัดไปแล้วตึก A ทั้งตึกต้องโดนตัดไปหมดอาจจะไปถึงพื้นที่ตึก B เพราะมีโครงสร้างที่ต่อเนื่องกันต้องทำการรื้อถอนคอนโดออกไปและข้อมูลที่ทราบมาจากที่ประชุมรับฟังความเห็นล่าสุดเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันหกสิบเจ็ด คือจะไม่มีการเวนคืนให้ด้วยด้วยเหตุนี้ก็เลยมีคนตั้งข้อสงสัยว่าการเตรียมขยายถนนครั้งนี้เอื้อประโยชน์เพื่อรองรับให้กับโครงการอสังหาริมทรัพย์คอนโดมิเนียมขนาดใหญ่หรือไม่บางคนแพร่มออกมาว่าคนที่จับจ้องตาเป็นมันแผลบเลยก็คือกลุ่ม Noble House เพราะซอยอารีหนึ่งกำลังจะมีคอนโดขนาดใหญ่ที่กำลังสร้างอยู่แต่ถนนคับแคบหากต่อไปในอนาคตทำการขยายถนนได้อาจจะสร้างคอนโดสูงสูงอาจจะทำความเดือดร้อนให้กับผู้อยู่อาศัยอย่างเดิมด้วยเหตุนี้คนที่อาศัยอยู่ในคอนโดผาสุกเดิมซึ่งเดิมทีส่วนใหญ่เป็นข้าราชการเกษียณแล้วเก็บเงินมาแล้วมาซื้อคอนโดอยู่กันมานานส่วนใหญ่เป็นเจ้าของอยู่เองไม่ใช่แบบเช่าหากต้องรื้อถอนถูกไล่จริงแล้วข้าราชการที่เกษียณอายุจะไปอยู่ที่ไหนผังเมืองใหม่กทมจากซอยอารีเวนคืนลามไปถึงอินทามระและถนนหนึ่งร้อยสี่สิบแปดสายรวมหกร้อยกิโลเมตรทั่วกรุงเทพมหานครแหล่งข่าวของผมบอกว่าตอนนี้ในไลน์กลุ่มชาวคอนโดผาสุกมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนผู้จัดการนิติบุคคลจึงไปเคาะประตูตามบ้านเอาเอกสารคัดค้านไปให้ดูเพราะบางคนไม่รู้เรื่องพอทราบเรื่องก็รวบรวมกันบริจาคเงินติดป้ายคัดค้านเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่นี้เท่านั้นเองนะซอยอินธรรมระบริเวณถนนสุทธิสารก็จะโดนด้วยตอนนี้เริ่มมีการรวมตัวชาวบ้านออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านเหมือนกลุ่มชาวคอนโดผาสุกแล้วผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในละแวกนั้นคือกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในคอนโดที่ออกมาคัดค้านมากที่สุดนอกจากนี้เมื่อกลับไปดูรายละเอียดเรื่องการรับฟังความเห็นประชาชนเกี่ยวกับการจัดทำผังเมืองรวมฉบับปรับปรุงฉบับที่สี่ซึ่งรับฟังความเห็นไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีเรื่องนึงเกี่ยวข้องกับการคมนาคมขนส่งคือเรื่องถนนตรอกซอกซอยในกรุงเทพจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างขนาดใหญ่เช่นกำหนดให้เขตทางต้องกว้าง สิบสอง เมตร สิบหก เมตร ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตร สี่สิบ เมตร ไปจนถึง หกสิบ เมตร ด้วยเหตุนี้จะมีการขยายถนนให้กว้างขึ้นจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด สาย รวมแล้วเป็นระยะทางกว่า หกร้อย กิโลเมตรผมตั้งข้อสังเกตว่าแผนการขยายถนน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด สายระยะทาง หกร้อย กิโลเมตรนั้นจะกระทบกับประชาชนกทมมากมายกี่แสนครัวเรือนกี่ล้านคนแล้วถามว่าชาวบ้านที่รับผลกระทบจะรู้ตัวหรือเปล่าประชาชนที่จะถูกผลของการรื้อถอนจากการขยายถนนนี้ก็ให้รับทราบด้วยว่านี่คือผลงานของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมยังมีการตั้งข้อสงสัยว่าการจัดทำผังเมืองครั้งที่สี่เนี่ยเป็นการเอื้อประโยชน์กับใครบ้างเฉพาะกลุ่มหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นซอยราชครูซอยอารีขณะนี้ตามกฎหมายผังเมืองสามารถสร้างอาคารสูงได้ไม่เกินแปดชั้นหรือยี่สิบสามเมตรส่วนใหญ่จะเป็นบ้านเรือนบ้านเดี่ยวคอนโดมิเนียมขนาดเล็กที่เขาเรียก low rise แต่หากมีการขยายถนนเป็นสิบสองเมตรจะสามารถทำคอนโดมิเนียม high rise จากแปดชั้นสูงถึงสามสิบสี่ชั้นขยายเป็นสิบหกเมตรจะสร้างตึกสูงมากกว่านั้นเหตุผล อ้างว่าเพื่อแก้ปัญหาจราจรกลับไม่มีการศึกษาว่าหากมีการขยายถนนจะช่วยแก้ปัญหาจราจรได้จริงหรือเปล่าไม่มีการศึกษาหาความเป็นไปได้ที่ศึกษาคือศึกษากับนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์สร้างคอนโดที่คอยกระซิบข้างหูว่าตรงนี้เอาสิบหกเมตรนะครับจะได้สร้างคอนโดได้สูงกว่าสามสิบสี่ชั้นตรงนี้เอายี่สิบสี่เมตรก็ว่ากันไปที่สำคัญนี่ไม่ใช่ความต้องการที่มาจากประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่เคยถามถึงความต้องการชาวบ้านเลยหากมีเจตนาที่พูดคุยการทำผังเมืองก็ต้องมาพูดคุยผู้คนคุณชัชชาติคุณเข้าใจหรือเปล่าลงมาให้ข้อมูลคุยรายละเอียดต้องพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วข้อมูลต่อเนื่องประเด็นที่ว่าผังเมืองใหม่เอื้อนายทุนก่อสร้างคอนโดยังไงคำถามชาวบ้านถามมาว่ากรณีขยายถนนเป็นสิบสองเมตรหรือสิบหกเมตรนั้นทำอะไรได้อยู่ๆจะมาขยายถนนหน้าบ้านเพราะอะไรถนนซอยอารีบางจุดกว้างไม่ถึงสิบเมตรมีหกจุดด้วยกันที่กว้างเก้าเมตรกว่ากฎกระทรวงมีการแก้ไขระบุว่าอาคารขนาดใหญ่พื้นที่รวมกันไม่เกิน สามหมื่น ตารางเมตรต้องมีด้านใดด้านหนึ่งของที่ดินยาวไม่น้อยกว่าสิบสองเมตรและติดถนนสาธารณะที่มีเขตวงกว้างไม่น้อยกว่าสิบเมตรยาวต่อเนื่องกันไปตลอดจนไปเชื่อมต่อกับถนนสาธารณะอื่นที่มีเขตทางกว้างไม่น้อยกว่าสิบเมตรนั่นหมายความว่าตลอดแนวถนนเส้นนั้นๆถ้ากว้างน้อยกว่าสิบเมตรไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้นแล้วอย่างถนนในซอยอารีตามกฎหมายสร้างอาคารสูงเกินแปดชั้นไม่ได้การขยายถนนจะนำมาผลลัพธ์คือจะปลดล็อกเมื่อมีการกว้านซื้อที่เพื่อสร้างอาคารสูงสามสิบชั้นได้ตลอดเวลาขณะนี้ในซอยอารีมีการดำเนินการสร้างตึกและประมาณสี่อาคารจะขึ้นอีกสองอาคารมีการสร้างอาคารสูง สามสิบถึงสี่สิบ ชั้นในซอยอารีหนึ่งประชาชนมีการฟ้องร้องศาลปกครองเพราะไม่ทราบว่ากระบวนการสร้างตึกสูงดังกล่าวมีการทำ อี ไอ เอ ตามกระบวนการหรือไม่สำหรับตึกสูงที่มีเลข ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นชื่อบริษัทก่อสร้างแปะอยู่นั้นที่ผู้ชมเห็นในภาพชาวบ้านร้องต่อศาลโดยตั้งข้อสังเกตว่าไม่น่าจะทำได้เพราะถนนกว้างไม่ถึง สิบ เมตรและก่อนนี้ได้ทำการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี ไอ เอ ท่านผู้ชมรู้มาจบผ่านในวันเดียวแต่กว่ากระบวนการฟ้องจะจบคดีเป็นที่สิ้นสุดต้องใช้เวลาซึ่งถึงเวลานั้นผังเมืองน่าจะเสร็จแล้วจุดนี้คุณชัชชาติครับประชาชนเลยตั้งข้อสงสัยว่าเป็นขยายผลเป็นการขยายถนนเพื่อไปแก้ผิดย้อนหลังหรือเปล่าการขยายถนนสุดท้ายคนที่ได้รับประโยชน์คือนายทุนอสังหาริมทรัพย์คอนโดมิเนียมเพราะว่าถนนพอกว้างปุ๊บก็ชั้นอาคารใหญ่ได้ปั๊บขึ้นอาคารใหญ่ได้ปั๊บเขาตั้งข้อสังเกตว่าผังเมืองใหม่ในประเทศไทยในกรุงเทพมหานครเนี่ยที่จะทำถึงหกร้อยกิโลเมตรเนี่ยคุณทำไปเพื่อใครกันแน่นอกจากการเอื้อผลประโยชน์นายทุนแล้วหน่วยงานภาครัฐไม่ว่ากรมประชาสัมพันธ์สตงรวมถึงกระทรวงการคลังซึ่งเพิ่งสร้างตึกใหม่สูง ยี่สิบเอ็ด ชั้นมูลค่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทเสร็จล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มีข่าวว่ารัฐบาลกำลังจะเพิ่มค่าตกแต่งภายในให้อีกเป็นพันล้านบาททั้งทั้งที่อาคารนี้ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าประชาชนร้องเรียนมานานหลายปีแล้วคุณเศรษฐาทวีสินครับฟังหน่อยประชาชนร้องเรียนมาว่าการก่อสร้างก่อให้เกิดมลพิษทั้งฝุ่นและเสียง รวมทั้งสิ่งของหล่นมากระทบกับบ้านเรือนชาวบ้านโดยรอบแต่ที่มันเป็นเรื่องที่บัดซบคือตึกสูง ยี่สิบเอ็ด ชั้นของกระทรวงการคลังกลับได้รับการยกเว้นไม่ต้องทำ อี ไอ เอ การก่อสร้างก่อให้เกิดปัญหาเพราะบริเวณนั้นเป็นซอยแคบทั้งหมดท่านผู้ชมดูที่แผนที่ภาพตัวตึกและแผนที่ก็ได้เมื่อก่อสร้างเสร็จยิ่งก่อให้เกิดปัญหาจราจรเนื่องจากในแต่ละวันต้องรองรับรถยนต์ของข้าราชการเจ้าที่กระทรวงการคลังหลายพันคนคิดเป็นจำนวนรถยนต์กว่าห้าร้อยคันที่ต้องผ่านเข้าออกตลอดเวลาประเด็นอยู่ที่ไหนผู้ชมประเด็นคือไอ้หน่วยงานภาครัฐพวกนี้ไม่สำคัญนะแม่งเป็นใครก็ตามจะเป็นกระทรวงการคลังก็ช่างแม่งสนงก็ช่างมันพวกนี้ไม่ควรจะอยู่ตรงนี้เพราะมันมีตรอกซอกซอยคับแคบศูนย์ราชการที่สร้างใหม่นอกเมืองใหญ่โตมีที่ว่างเต็มไปทำไมพวกคุณไม่ไปอยู่ทะลึ่งไม่เข้าเรื่องทำให้ประชาชนเขาเดือดร้อนกันเพียงเพราะคุณเป็นข้าราชการกระทรวงการคลังสนงกรมประชาสัมพันธ์หรือไงพอพวกคุณจะสร้างโน่นสร้างนี่ไม่ต้องทำการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมมัดมือชกชาวบ้านพอจะขยายผังเมืองวางผังเมืองขยายถนนอ้างว่าจะแก้ปัญหารถติดถืออำนาจบาตรใหญ่เวนคืนที่ดินชาวบ้านก็ไม่แจ้งไม่ถามความเห็นพวกเขาอีกพฤติกรรมพวกคุณทั้งหน่วยราชการทั้งกระทรวงการคลังรวมถึงกทมที่ทำผังเมืองผมบอกได้คำเดียวว่าแม่งบัดซบจริงๆถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม